สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้แถลงผลความสำเร็จการดำเนินโครงการนวัตกรรมการตลาดเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรมสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้กล่าวนะคะว่าโครงการดังกล่าวค่ะเป็นโครงการนวัตกรรมการตลาดเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรมสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนจะเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากนวัตกรรมการวิจัยและการบริการวิชาการสร้างคุณค่าจากผลิตภัณฑ์และเผยแพร่องค์ความรู้ก่อให้เกิดรายได้แก่ชุมชนโดยมีการผลักดันและสนับสนุนงานวิจัยในทุกภาคภายใต้กรอบแนวคิดเชิงนวัตกรรมด้วยการปลูกฝังการใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาหรือประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสังคมเศรษฐกิจรวมทั้งตอบสนองความต้องการของภาคประชาชนสามารถนำงานวิจัยต่างๆไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้จริงและมีคุณภาพด้วยงานวิจัยพัฒนาประสิทธิภาพของผู้ประกอบการให้ทันต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งตลอดระยะเวลา เก้า เดือนทีมผู้วิจัยค่ะก็ได้ดำเนินงานในเรื่องของการวิเคราะห์และศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจเลือกทำการศึกษาคือชุมชน สาม ชุมชนที่มีศักยภาพนะคะได้แก่ หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์จากถ่านไม้ไผ่บันตัน สอง ชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ไผ่เขียวผลิตหน่อไม้ต้มค่ะ สาม ชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ไผ่ตำบลทุ่งโพผลิตหน่อไม้ดองน้ำมะพร้าวต่อยอดจากงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ผู้ปลูกไผ่ในจังหวัดปราจีนบุรีเป็นคนกลางในการรับซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะเพื่อนำมาจัดจำหน่ายผ่านศูนย์บริการด้านนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มทรธัญบุรีโดยใช้ โอ ทู โอ โมเดล ซึ่ง โอ ทู โอ โมเดลนี้ก็คือโมเดลการพัฒนาช่องทางทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะเพื่อสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมลูกค้าเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อผลักดันยอดขายค่ะก็คือ Mobile Application iShop และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอช็อป ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สร้างคอนเทนต์บนสื่อโซเชียลต่างๆหลายร้อยคอนเทนต์ทดลองเพิ่มรูปแบบการดำเนินงานใหม่ๆนะคะเช่นทำอาหาร Delivery สร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาและบุคลากรผ่านการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการเตรียมวางแผนการพัฒนาและเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนไม่ว่าจะเป็นการพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆร่วมกับคณะต่างๆเช่นคณะวิทยาศาสตร์วิทยาวิทยาลัยแพทย์แผนไทยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้มากขึ้นการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายการคัดสรรผลิตภัณฑ์นวัตกรรมชุมชนเพื่อนำเข้าสู่แอปพลิเคชัน iShop ให้มากขึ้น การจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆค่ะเพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายการมุ่งส่งเสริมการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศพร้อมๆกับการเสริมสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาตลอดจนองค์กรที่ใช้ขับเคลื่อนจะต้องอยู่ได้อย่างมั่นคง
ครับผมครับโครงการนี้นะครับจริงๆเราเริ่มดำเนินการมาก็หลายปีแล้วนะครับเราเราเริ่ม นำความรู้นะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปช่วยชุมชนซึ่ง ความรู้เหล่านี้ครับเราก็ได้สั่งสมมานานนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเองได้ส่งอาจารย์นะครับรวมทั้งลูกศิษย์ของเราเนี่ยไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่จะนำความรู้ลงไปช่วยชุมชนแล้วก็มีโครงการต่างๆที่ร่วมกับชุมชนซึ่งซึ่งเป็นโอกาสดีที่เรามีชุมชนอยู่รอบๆเราเนาะก็ใกล้ที่สุดก็คือที่ของจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดทำเป็นโครงการต่างๆนะครับเริ่มดำเนินการมา จะเรียกว่าเป็นสิบปีแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างโครงการนะครับโครงการในเรื่องของไผ่นะครับอย่างเช่นเริ่มต้นตั้งแต่หน่อไม้เลยนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านนะครับได้ทำการผลิตก็ขายออกมาเนี่ยครับในราคาก็เรียกว่าราคาที่ยังค่อนข้างถูกมากแต่ถ้าใส่องค์ความรู้เข้าไปแล้วพัฒนาเข้าไปผมยกตัวอย่างเรื่องหน่อไม้หน่อไม้ในประเทศไทยจะมีปัญหาในเรื่องของกรดยูริกด้วยนะครับแล้วก็มีสารไซยาไนด์นะครับแต่พอเราใช้นวัตกรรมของมหาวิทยาลัยไปเช่น หน่อไม้ดองเนี่ยก็ไม่ได้ดองด้วยน้ำเกลือละไม่มีโซเดียมแต่เราจะใช้น้ำมะพร้าวซึ่ง สิ่งที่ได้มาคือรสชาติดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่มีแบคทีเรียไม่มีไซยาไนด์รวมทั้งกรดยูริกต่ำมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้คนไทยสามารถบริโภค หน่อไม้ได้นะครับโดยไม่ต้องกลัวที่จะ มีผลจากกรดยูริกเช่นเป็นโรคเกาต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มูลค่าก็สูงขึ้นมาสูงขึ้นมาเกือบสิบเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของประชาชนนะครับที่เป็นเกษตรกรของเราเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับที่ที่เราทำมาเนี่ยก็ประมาณเกือบสิบเท่าเหมือนกันนะครับที่ที่สามารถขายได้แต่ครั้นี้สิ่งสิ่งที่ต้องตามมาด้วยคือเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นการบูรณาการศาสตร์ในหลายๆศาสตร์ด้วยกันโดยที่มีสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับเป็นแม่งานแล้วก็รวบรวมนักวิจัยในหลายๆศาสตร์มาช่วยนะครับเราก็จะไปดูที่ชุมชนว่ามีปัญหาอย่างไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ รับการช่วยเหลือสนับสนุนองค์ความรู้จากคณะบริหารธุรกิจนะครับ ซึ่งเราเองก็มีนักศึกษาสาขาการตลาดอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับ เราก็จะมีคณะศิลปกรรมนะครับ มีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มาช่วยนะโครงการเหล่านี้ครับที่เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เป็นโครงการที่มีประโยชน์และช่วยยกระดับของ ชุมชนนะครับ ช่วยยกระดับของสินค้าผลิตภัณฑ์ของ บุคลากรของชุมชนในในเรียกว่ารากหญ้าของเรานะครับ เป็นการช่วยพัฒนาประเทศนะครับ อย่างเป็นรูปธรรมและก็เป็นจริงครับ